สวัสดีครับ Eddd The Snap ครับ วันนี้เราจะมาถ่ายภาพแบบนี้ครับ จะเป็นภาพที่เขาเรียกว่าภาพน้ำแตก เฮ้ย ไม่ดี ซึ่งเรียกเรียกว่าภาพน้ำกระจายก็ได้ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า water splash เนาะ โอเค วันนี้เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์กันก่อนว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะใช้กล้อง ห้า ดี Mark ทรี นะครับ แล้วก็เลนส์ หนึ่งร้อยมิลลิเมตร macro ขาตั้งครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับการถ่ายภาพนิ่ง Flash Trigger เป็นตัว transmitter และตัว receiver แล้วก็ตัวจับยึดแฟลช รีโมท งานที่จะต้องแบบว่า ตาหนึ่งมองว่าเราจะปล่อยวัตถุอีกตามือหนึ่งจะต้องกดชัตเตอร์เนี่ย ขาดไม่ได้เลยสำหรับรีโมทคอนโทรลแล้วก็มันก็ช่วยทำให้เราได้ภาพที่นิ่งมากขึ้นเลยนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้จะใช้แก้วตัวนี้เป็นตัวแบบนะครับ น้ำแข็งปลอม แต่ก่อนเริ่มเดี๋ยวเรามาทำตัว diffuser กันก่อนดีกว่า หรือตัวช่วยกระจายแสงนะครับ เพราะว่าการยิงแฟลชเข้าไปตรงๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิด contrast ที่ค่อนข้างหนักเกินไปนะครับ ตอนแรกนะครับให้คุณเตรียมฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ สีขาว ตัดมาไซส์เท่าที่คุณต้องการนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าไซส์มันต้องแบบบังเจ้าตัว วัตถุที่เราจะถ่ายมิดนะครับ แล้วก็ทำฐานมัน ผมตัดเป็นรูปทรงนี้ ก็คือเดี๋ยวพับงี้ นี่ขึ้นมางี้ แล้วก็ติดเข้าไปที่ ตัวแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่เราทำขึ้นมานะครับ แบบนี้นะ แต่ตอนนี้ยังติดไม่อยู่เพราะว่ากาวสองหน้าที่ผมใช้มันไม่ค่อยโอเค ผมจะใช้ ปืน ปืนนี้นะครับ ปืนกาว ยิงมันเลย เรียบร้อยครับ สองอัน เดี๋ยวผมขอเวลาเซต อุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนิดนึงก่อนนะ ตอนนี้ผมก็จัดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เวลาเราถ่ายวัตถุอะไรพวกนี้ ก็ มันเป็นสีดำใช่ปะ ฝุ่นมันจะชัดมากเลย ทีนี้เราก็ต้องแบบเฮ้ยจัดการฝุ่น คือมันไม่สามารถที่จะเอาออกไปได้หมดหรอก แต่ว่าเราทำให้มันออกไปได้เยอะที่สุดแล้วกัน เพราะว่า สุดท้ายเราเอาไป ขั้นตอนของ process ในการลบฝุ่นอะไรเงี้ย มันจะได้ทำงานน้อยลง จบงานง่ายขึ้นเนาะ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าผมจัดไฟอย่างนี้นะ ไฟข้างนี้ แล้วก็ไฟข้างนี้สองข้างนะ โอเค แล้วก็ ตัว ตัวฟิวเจอร์บอร์ดจะเป็น diffuser ซึ่งแบบกระจายแสงให้มัน ให้มันไม่แข็งเกินไป ทีนี้อันดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายครับ เราต้องปิดแฟลชก่อนนะ ปิดแฟลชก่อน นี่ผมก็คือตัวนี้จะไม่สั่น ตัว transmitter จะไม่สั่นนะ ก็ลอง test ทดสอบถ่ายดูก่อน ให้เป็นโหมด manual ทั้งหมดนะครับ จากการล็อกล็อกวัตถุให้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็น manual ตั้งบนขาตั้งกล้องทุกครั้งต้องปิดกันสั่นนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ระบบมันพยายามที่จะแก้ไม่ให้สั่นนะ f-stop คือ แปด แล้วก็ speed shutter หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือไฟของผมมันจะ sync ได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ จริงๆได้ถึง สองร้อยอ่ะตัว speedlight นะครับ อ่า แล้วก็ shutter อ่ะ ไอ เอส โอ อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อะไรประมาณเนี้ย เราจะใช้แสงจากแฟลชเท่านั้น ฉะนั้นเราจะต้องแบบไม่มีแสงอื่นเข้ามาเลย ตอนนี้ผมเปิดไฟนี้ใช่ปะ แต่ว่าเวลาผมกดถ่าย ปึ๊บ มันจะต้องไม่มีภาพขึ้นมาเลยนะครับ จะต้องดำเลย เสร็จแล้วเราลองเปิดแฟลชดู ปึ๊บ แฟลช ตัวซ้ายและตัวขวาผมตั้งความแรงเท่ากันนะครับ ตัวนี้ใช้ความแรงหนึ่งส่วนแปดและตัวนี้ก็หนึ่งส่วนแปดผมจะไม่ใช้ความแรงหนึ่งต่อหนึ่งเพราะว่าหนึ่งต่อหนึ่งมันจะทำให้ได้ shutter speed ที่ช้า อันนี้นะครับก็คือเป็นการใช้ shutter speed จากแฟลชนะ นี่แหละทำไมถึงเรียก speedlight เพราะว่ามันมีความวาบแสงที่เร็วทำให้มันหยุดทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบ เป๊ะเลย ก็คือน้ำที่กระจายออกมาก็จะเป็นน้ำแข็งเลยแบบเป็นก้อนออกมาเลยไม่มีการแบบมีความเบลอ แต่ถ้าเกิดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งมันจะเกิดความเบลอยังไงนะ โอเค มาลองยิงกัน ปึ๊บผมล็อกแล้ว ผมรู้สึกมันสว่างไปนิดนึง อันนี้ผมก็จะลด เอ้ย ผมก็จะทำให้มืดลงนะครับ การใช้แฟลชนะ shutter speed คุมแสงบรรยากาศ ตอนนี้เราใช้ shutter speed เพื่อให้มันไม่เห็นอะไรเลย ก็คืออยู่ที่หนึ่งส่วนร้อยหกสิบในในห้องนี้มันก็จะไม่เห็นแล้วใช่ป่ะ ผมปิดหมดเลยนะ มืดหมดเลยนะ f-stop กับ ไอ เอส โอ จะควบคุมความสว่างของแฟลชนะครับ f-stop จะควบคุมความสว่างของแฟลชในส่วนที่จะมากระทบวัตถุ แต่ ไอ เอส โอ จะควบคุมให้แฟลชมันไปไกลขึ้น นึกออกใช่ปะ สมมติผมเปิด ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย แฟลชมันก็จะมาได้แค่นี้ แต่ถ้าเกิดผมเปิด ไอ เอส โอ สี่ร้อย มันจะทะลุไปถึงฉากหลังนู้นเลย โอเคนะ อันนี้เข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองดู เพิ่ม f-stop ไปเป็น เอฟ เก้า นะครับ เพิ่มไปนิดนึง คืออยากให้มันมืดลงไปอีกหน่อยนึง โอเค ผมตั้งค่าของ white balance เป็นเคลวินนะครับ ก็คือล็อกค่าแสงไว้เลย ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ก็คือจะตั้งแสงไว้ประมาณนี้ เพราะว่าผม test มาแล้วแหละว่ากล้องผมมันใช้ประมาณนี้แหละ นะ โอเค มา ปึ๊บ โอเค ได้แล้ว ทีนี้ เราจะทำการเติมน้ำลงไปในแก้วนะ แล้วทีนี้อ่าตัวแก้วนะครับ ให้วางสมมติมีพื้นที่วางใช่ป่ะ ให้วางมันไปเกือบเกือบสุดสุดขอบอะเหลือพื้นที่ไว้แค่นิดหน่อยพอ ประมาณ นิดนึงอ่ะเออคุณก็กะกะเอาแล้วกันแบบว่าแต่ไม่ใช่คือไม่ใช่วางตรงกลางเป๊ะๆอ่ะให้มันเผื่อพื้นที่ด้านหน้าเพื่อที่จะได้เงาสะท้อนด้านหน้าและข้างหลังไม่มีอะไรมาลบนะครับอันนี้ผมเว้นระยะจากตัวแบบถึงฉากหลังประมาณเมตรห้าสิบนะครับเพื่อให้แสงมันไปไม่ถึงและข้างหลังดำสนิท อ่าเดี๋ยวผมจะต้องเอาน้ำมาเติมนะครับเพราะว่า เราจะไม่ย้ายแก้วแล้วเราจะเติมน้ำลงไปเลย เราจะเติมน้ำจนเกือบเต็มนะครับเพื่อที่จะปล่อยปุ๊บแล้วมันจะปุ้งน้ำกระฉูดขึ้นมา ใส่เลยนะ แฮ่ ยังยังไม่ใส่นะครับก่อนที่เราจะทำการถ่ายพวกงาน splash นี้ให้คุณเติมน้ำให้เสร็จจากนั้นมันจะได้เอฟเฟกต์ของน้ำถูกปะว่ามีการหักเหของแสงแล้วคุณถ่ายตอนที่มันยังไม่เกิดการ กระจายของน้ำถ่ายมันไว้ก่อนหนึ่งรูปหรือสองรูปถามว่าเผื่ออะไรเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราจบงานแล้วเอาไป retouch มันจะต้องใช้ตอนนั้นนะครับจำเป็นมากๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเวลามานั่ง ลบน้ำอะไรพวกนี้อีกเสียเวลามากเลยโอเค ปั๊บ ลองดูภาพครับว่ามี อะไรแปลกๆเข้ามาอีกไหมโอเคฮะ มาทีนี้ เราจะเริ่ม กระจายแล้วให้คุณลองเล็งดูก่อนจากกล้องว่าสูงขนาดไหนที่มือคุณจะไม่ติดเข้ามาลองดูของผมเล็งอะถ้าเกิดมือผมไม่ต่ำกว่าไอ้ฟิวเจอร์บอร์ดสองตัวเนี้ยมันจะไม่เข้ามา โอเคพร้อมเล็งแล้วก็ได้ไหม <laughs> ไม่โดนไม่ตรง โอเคเอาใหม่ <laughs> น้ำแข็งลอยกลางอากาศเลยมันไม่ง่ายนะกะจังหวะให้ดีๆอ่ะ เอ่อมีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งคือสมมุติว่าเรายิงแฟลชหนึ่งต่อหนึ่งใช่ปะคุณจะยิงได้แค่ช็อตเดียวแหละแล้วแฟลชคุณก็จะแบบ recharge แต่ถ้าเกิดคุณยิงหนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสิบหกเนี้ยมันก็จะยิงได้หลายรอบมากขึ้นอย่างหนึ่งส่วนแปดก็ยิงได้ประมาณสามครั้งก่อนไฟจะแบบไม่ติดแล้วก็ต้อง recharge ใหม่นะฉะนั้นเวลาที่ผมถ่ายผมกดเป็นการถ่ายภาพต่อเนื่อง นะมันก็เลยทำให้ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยเพราะว่าลองแล้วถ่ายทีละช็อตไม่ทันยิงรัวเลยดีกว่าง่ายดีโอเคเอาใหม่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า หยดน้ำที่มันกระเด็นขึ้นมามันไม่ค่อยชัดผมจะลดกำลังไฟลงไปอีกเหลือหนึ่งส่วนสิบหกเพื่อให้ได้ speed ที่สูงขึ้นเราลดกำลังไฟลงแล้วเราต้องเพิ่มในส่วนของ f-stop ให้กว้างขึ้นหรือเพิ่มในส่วน ไอ เอส โอ มากขึ้นทางนี้ดูก่อนว่าถ้าเพิ่ม ไอ เอส โอ แล้วมันแสงไปตกตรงฉากหลังหรือเปล่าโอเคนะน้ำนิ่งขึ้นเยอะครับอ่าแล้วก็ได้จำนวนช็อตที่มากขึ้นด้วยที่มีน้ำ โอเคน่าจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ได้แล้วเว้ย ได้แล้ว ตามภาพนี้เลย ตอนนี้เราได้ช็อตที่ peak ที่สุดแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาส่วนที่เราถ่ายไปก่อนหน้านี้เอามา retouch รวมกันในส่วนของ post process นะ เราคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดผมเปิดไฟหนึ่งต่อหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมผมบอกว่า speed shutter มันจะช้าลง อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ผมตั้งค่ากล้องใหม่หมดแล้วนะ ก็คือตอนนี้ใช้ ไอ เอส โอ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ speed shutter อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนเดิม แต่ว่า f-stop เป็น สิบสาม ไฟเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ทั้งสองข้างเลยนะ มันจะถ่ายได้แค่ช็อตเดียวเพราะว่า recycle time ของแฟลชอะมันไม่สามารถทำได้ นี่ขอใกล้ๆแล้วกันนะ จะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถหยุดได้ มันจะเกิด <laughs> move ขึ้นนะ นี่แหละครับทำไมถึงเรียกว่า speed light speed light คือไฟที่เร็วมากนะครับ ยิ่งเราเปิดค่าความแรงของมันต่ำลงหรือน้อยลง มันก็จะยิ่งเพิ่มความเร็วของ speed ในการหยุดภาพมากขึ้นสำคัญคือแสงในห้องนี้จะต้องไม่มีผลต่อภาพนะครับ ห้องนี้จะต้องโดนถ่ายมาแล้วมืดสนิท speedlight ถึงจะแสดงผลออกมาได้แบบเต็มที่ ทีนี้ความเร็วของแต่ละช่วงความแรงของไฟแต่ละช่วงเนี่ย คุณต้องไปดูสเปคของ speedlight แต่ละตัวนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวจะมีความเร็วในการที่เขาเรียกอ่า flash duration จะไม่เท่ากัน เปิดหนึ่งส่วนหกสิบสี่หรือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยความเร็วมันขึ้นไปเป็นหมื่นนะสำหรับเจ้า speedlight เดี๋ยวไปดูในช่วง post process กันต่อว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะโอเคปะ